นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรืออนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์นะครับย้ำว่าไทยไม่ได้ต้องการสร้างความตึงเครียดหรือทำให้เหตุเหยียบทุ่นระเบิดเป็นประเด็นทางการเมืองแต่เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทหารไทยบาดเจ็บและต้องสูญเสียขาจากทุ่นระเบิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านายสีหศักดิ์ระบุว่าไทยใช้กลไกทวิภาคีทุกช่องทางด้วยความสุจริตใจเพื่อแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์รวมทั้งขอให้กัมพูชาชี้แจงการกระทำที่ละเมิดข้อหนึ่งของอนุสัญญาออตตาวาและหลักการด้านมนุษยธรรมตามกลไกข้อ แปด วรรคสอง ของอนุสัญญาฉบับนี้แต่การชี้แจงของกัมพูชากลับขัดแย้งต่อหลักฐานที่ได้รับการยืนยันและตรวจสอบแล้วรวมทั้งกัมพูชายังบิดเบือนข้อมูลอย่างเป็นแบบแผนด้วยซึ่งเรื่องนี้กระทบต่อศักดิ์ศรีศักดิ์สิทธิ์และความน่าเชื่อถือของอนุสัญญาฉบับนี้โดยตรง นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยังใช้โอกาสนี้ในการขอให้เลขาธิการสหประชาชาติอำนวยความสะดวกในการจัดตั้งคณะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เป็นอิสระโดยเร็วเพื่อให้ประเด็นนี้ไม่ถูกนำมาเป็นประเด็นทางการเมืองและใช้กลไกของอนุสัญญาออตตาวาเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างเป็นกลางและปกป้องความน่าเชื่อถือของอนุสัญญารวมไปถึงแสดงให้เห็นว่ากลไกนี้สามารถที่จะนำมาใช้ได้จริงเมื่อจำเป็นที่สุด โดยย้ำว่าจุดยืนของไทยชัดเจนและตรงไปตรงมานั่นคือไม่ควรมีทุ่นระเบิดอีกต่อไปไม่ควรมีเหยื่อรายใหม่และไม่ควรปล่อยให้กฎเกณฑ์ที่ปกป้องเราทุกคนอ่อนแอลงพร้อมทั้งเรียกร้องให้กัมพูชากลับมาปฏิบัติตามอนุสัญญาอย่างครบถ้วนและร้องขอให้รัฐภาคีต่างๆกระตุ้นให้กัมพูชามีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ซื่อสัตย์และสุจริตใจ ทางด้านนางสาวอุศนาพีรานนท์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาใช้สิทธิตอบโต้เพื่อแย้งคำกล่าวหาของกัมพูชาที่ระบุว่าข้อกล่าวหาของไทยไม่ได้รับการพิสูจน์และไม่ได้ตรวจสอบอย่างอิสระโดยไทยแสดงหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องโทรศัพท์ของทหารกัมพูชาและเอกสารของคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที ของฝ่ายไทยที่ระบุว่าทุ่นระเบิดที่พบเป็นทุ่นระเบิดใหม่นะครับ นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าถ้ากัมพูชาสุจริตใจและมีความโปร่งใส ก็ควรที่จะสนับสนุนข้อเสนอของไทยในการขอให้มีการจัดตั้งคณะผู้ตรวจสอบเพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าวหลังจากที่ไทยดำเนินการอย่างโปร่งใสตามกระบวนการภายใต้ข้อ แปด ของอนุสัญญาออตตาวาครับ